ตี้ไวรัสนะคะ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆนะคะ มาที่ตรงนี้นะคะ คลิก1ครั้งแล้วก็ดับเบิลคลิกนะคะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็มาที่ปุ่ม Setting นะคะ แล้วก็เราจะเห็นปุ่มพวกนี้ขึ้นมานะคะ ให้มาตรงนี้นะคะ คลิกตามไปเลยนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นแอนตี้ไวรัสนะคะ มันจะมีตรงนี้เขียนว่า Turn on นะคะ แสดงว่ามันเปิดอยู่ คลิก1ครั้งนะคะ แล้วเราก็มาที่ Start Action นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ มาตรงนี้ คลิก1ครั้งนะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้มันเปิดอยู่นะคะ ให้เราทำการปิดนะคะ ปิดให้หมดเลยนะคะ ทั้ง4ปุ่ม เสร็จปุ๊บนะคะ ปิดเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆของเรามาได้เลยนะคะ เมื่อเราใช้โปรแกรมติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการเปิดโปรแกรมแอนตี้ไวรัสของเรากลับคืนมาเหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องเปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ต้องขออภัยนะคะ ใช้มือเดียวเปิดไว้นะคะ ทั้ง4ปุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ